เป็นเครื่องวัดความดันข้อมือ สำหรับ ท่านที่สนใจในสุขภาพกล่องก็จะมี คู่มือเป็นภาษาอังกฤษ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่อง แล้วก็เป็น ตัวเจ้าตัวนี้จะใส่ถ่านนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดทางที่ดีเนี่ยผมแนะนำให้เป็นถ่านใหม่เวลาใช้แล้วก็ถ่านพวก ราคาแพงแล้วก็มีคุณภาพสูงเพราะว่าในการใช้งานเนี่ยเครื่องวัดความดันเนี่ย ต้องการพลังงานมากถ้าเกิดถ่านใกล้จะหมดเนี่ยเครื่องนี้จะทำงาน ไม่ได้เวลาบีบรัดตัวนี่รูปภาพนี้ก็จะใช้สำหรับ ผู้สูงอายุ นะครับก็จะบอกว่า หรือว่าคนที่ดูแลสุขภาพหรือว่าคนที่มีปัญหาโรคความดันหรืออะไรเงี้ยก็จะสามารถวัดความดันว่าสูงเกินไปผิดปกติอะไรเงี้ยเป็นแบบลักษณะง่ายๆที่บ้านนะทุกคนก็สามารถใช้ได้คราวนี้ผมจะมาลองสาธิตการใช้งานตัวเนี้ย ที่ใช้เนี่ย เราต้องนั่งนะฮะก่อนที่วัดความดันเราไม่ควรที่จะวิ่งหรือออกกำลังกายหรืออะไร เพราะว่าความดันจะสูงแล้วก็การเต้นหัวใจนี่ก็จะวัดการเต้นของหัวใจได้ ตัวเปิดเนี่ยเราก็เปิดที่ ตรงนี้นะฮะ
Please keep quiet. Maintain the cuff and heart at the same height.
จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เขาบอกว่าให้ นี่ก็ทำการบีบ เขาจะทำการบีบเหมือนเราไปโรงพยาบาลนะฮะ อันนี้ก็จะทำการบีบจะพูดเป็นภาษาอังกฤษให้มือเนี่ยให้เรานั่งอยู่ตอนเราทำนะแล้วก็ให้แขนเนี่ยอยู่ระดับหัวใจ นะฮะ ถึงจะวัดการถูกต้อง
Your blood pressure is systolic pressure 129 millimeters mercury column. Diastolic pressure 81 millimeters mercury column. Heart rate 68 times per minute. Measurement results. Normal.
เขาก็จะบอกว่าการวัด ของผมอยู่ที่129มิลลิเมตรประหลอดนะครับ แล้วก็ตัวการเต้นของหัวใจเนี่ยก็คือ68ครั้งต่อนาทีตรงจุดตรงนี้ก็จะเป็นระดับสีเขียวก็ถือว่า อยู่ในระดับปกติถ้าเกิดเป็น มาอยู่ระดับสีแดงใครที่อยู่ระดับสีแดงก็คืออาจจะเป็นความดันสูงแล้วก็การเต้นหัวใจสูงเนี่ยก็ถือว่าผิดปกติอันนี้ของผมก็จะ อยู่ในขั้นที่ ถูกต้องนะฮะไม่ผิดปกติอันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ ประจำบ้านแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ที่แนะนำจากที่จะให้ใช้ เครื่องการวัดกัน ความดันแล้วก็การเต้นของหัวใจ